สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางฐิติรัตน์ เพ็ชรศรีกุล หรือเรียกสั้นๆว่าน้องไก่นะคะ เปิดร้านสักคิ้ว ชื่อไก่สักคิ้วสามมิติ อยู่ข้างศูนย์อนามัยแม่และเด็กขอนแก่นค่ะ ครั้งแรกมีเพื่อนแนะนำที่ Eyebrow Studio Academy ดิฉันก็คิดว่าจะทำได้ไหม เพราะตัวดิฉันไม่ใช่ช่างเสริมสวย ไม่มีพื้นฐานการแต่งหน้า และทางบ้านก็ไม่เห็นด้วยที่จะสนับสนุนในการมาครั้งนี้เพราะว่ามันไกล การที่จะมาเรียนที่กรุงเทพ แต่สุดท้ายไก่ก็จะเลือกที่มาเรียนที่นี่ จากคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย สามารถทำได้เพราะการดูแลใจใส่ของครู การติดตามการให้คำปรึกษาหลังการสอนครูที่นี่ดี ใจเย็นไม่ทิ้งนักเรียน การที่จะจบจากที่นี่ได้ เขาจะไม่ให้จบง่ายๆนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ปล่อยนักเรียน คุณจะต้องมีการสอบทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ ถ้าคุณไม่ผ่านทั้งสองอย่างเขาก็จะไม่ปล่อยให้คุณออกมา หากไก่มีปัญหาอะไรก็จะไลน์ถามหรือปรึกษาครูทางโรงเรียน ถึงแม้เราจะจบไปแล้วก็ตาม เพื่อนๆที่นี่ก็ดีมากค่ะ เป็นเพื่อนที่คุณครูจัดให้ไว้ในกลุ่ม ทุกๆคนจะได้มีการแชร์ประสบการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้น เราไม่ทราบรุ่นพี่ก็จะตอบให้ หรือคุณครูก็จะตอบให้ค่ะ ไก่ได้เรียนที่นี่ยอมรับเรื่องคุณภาพของการเรียนการสอน เรื่องของสีสิ่งที่ใช้กับลูกค้า เรื่องความสะอาด การจัดระเบียบทางโรงเรียน กล้าที่จะการันตี หากคุณที่จะเรียนคิ้วยอมรับเลยว่าที่ Eyebrow Studio Academy ดีจริง และจะยืนเคียงข้างคุณ เพราะเราเป็นที่หนึ่งในเรื่องคิ้วค่ะ ขอบคุณค่ะ